รู้สึกคันจังเลยนะ
คันอะไรนะ
ก็แบบว่าของเซลล์ของเธอน่ะฉันแพ้
โอ้นี่
ฉันแพ้ของเซลล์อะของคนจนๆน่ะอ๋อ
ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ซื้อไง
ฉันคัน
เสียตัวนะไม่อยากคุยกับหล่อนแล้ว
โอ๊ยคันอีกแล้วน่ะอย่ามาอย่ามายืนใกล้ฉันได้ไหมเธอน่ะฮะ
สะบัดขนใส่หล่อน
คันไปหมดเลยเนี่ยยุบยับยุบยับโอ๊ย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ โอ้ เจอสักที
แวว
อื
เ
ม เซต perk อะไรดีนะ เอา perk เซตไหนดีอ่า
โอเอ๋นะคุณเคน
โอเค เอาประมาณเซตนี้แล้วกันนะ เฮ้อ เปลี่ยนทันพอดีเลย
พี่คิวค่ะพี่คิวค่ะ
ว่าไงคะ
ไม่ทราบว่าคุณเกิดบริเวณไหนนะคะ
ยังไม่โหลดเลยค่ะ
อ้าวยังไม่แตก <laughs>
รอโหลดก่อนนะคะ กระจกยังไม่ทันจะแตกเลยค่ะคุณเมรี่
ไม่ว่า ทั้งคู่เนี่ยมีมีขนฟูฟ่องทั้งคู่เลยนะคะทั้งกระโปรงดิฉันแล้วก็ขนฟูๆ
แน่นอนว่านี่คือขนหมา ดิฉันเกิดบ้านสองชั้นชั้นล่างค่ะ
ฉันเกิดชั้นบนค่ะ
ฉันจะออกไปทางสะพานนะคะ
กำลังออกมาหลังบ้านค่ะเจอคนแล้วนี่ไงน้องบอดอยู่ตรงชั้นสอง
เจอเหมือนกันนะคะ ฉันว่าข้างหน้าฉันมันมีคนนะคะ ฉันเห็นรอยเท้า
ฉันก็เห็นค่ะ
อ้า นี่ไง คุณแอนดรูคะ แอนดรู big big จริงปะคะ big จริงหรือเปล่า ขอลองหน่อยสักที big จริงไหมนะ big จริงหรือเปล่านะ อ้าว ขุดรูซะแล้วคุณแอนดรู แอนดรู small รู แอนดรู small เล็ก
คนยืน เอเอฟเค ต้องไปนั่งเก้าอี้นะจ๊ะ
อืม เดี๋ยวคุณก็ต้องขึ้นมาหาฉันอยู่แล้วอะนะ <laughs> นี่แน่ไปสักหนึ่งที ปลดล็อก skill เรียบร้อย
น้องบอดอีกคนนึงอยู่แถวๆม้าหมุน
เอ้ย โดนอีกสักทีหนึ่งไว้ แอนดรู big จริงด้วย ฉันหมายถึงพลั่วเขาอะนะ <laughs>
<laughs> จริงนะจ๊ะ
อืม จริงสิจ๊ะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ช่วยยาก มาตรงนี้นะจ๊ะคุณแอนดรูจ๋า ทางนู้นน่ะให้ฉันไปช่วยไหมยะหล่อนนะ
สบายมากเลยอะเธอ
จริงเหรอ เขานวดเธอเหรอ เธอถึงว่าเธอสบายน่ะ
ไม่ถึงฉันสบายดีมากเลยอะตอนนี้
ฉันจะไปไล่ตรง อ่า หัวสะพานนะหล่อน
เจอผู้หญิงน่ะนะชุดสีชมพูเชียวคิดว่าสวยกับฉันเหรอหล่อนน่ะฮะ
อืม ตีปิงปองไหม เดี๋ยวฉันจะไล่เซอร์ไปตรงนู้นนะ มีคนไปช่วยกันแหละเธอ
ตีปิงปองได้เดี๋ยวฉันกำลัง
ใช่ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว ตีปิงปอง อ้าว มันไม่ยอมเข้ารูนะเธอ
โถ่เอ๊ยสวัสดีนะ
รูนู้นมีคนปั่นด้วยนะ
เดี๋ยวฉันวาร์ปกระจกไปไม่ต้องห่วงนะเฮ้ยน้องบอดอีกคนนึงแก
ได้เลย
น่ารักอะ
ฉันต้องกลับไปเฝ้าแอนดรูนะเธอ อุ๊ย ป๊อกแป๊กอยู่นี่กองหน้าหลุดเธอ
งั้นเดี๋ยวฉันไล่ให้เอง
ไล่ไปเลย เอ๊ะ เดี๋ยวฉันปักปี๊บปี๊บให้ นี่แน่หนึ่ง เขาอยู่ไหนกันหมดนะ
ทำอะไรคะก่อน
สวัสดีลูก สวัสดีจ้าปอกแปกไปไหนลูก เขาหนีฉันนะ ฉันไม่สวยเหรอ
ใช่ เธอสวยไม่พอยังไงล่ะ
<sighs> นี่ไม่ใช่ชุดโปรดฉันน่ะ มันต้องชุดตัวเก่งอีกตัวหนึ่งของฉันน่ะ
เออ ชุดตัวเก่งของเธอนี่ชุดไหนอะ
อืม ชุดที่มันขาดๆน่ะ
ชุดวัน
ชุดชั้นในวิกตอเรียซีเครต
งานกาลาหรือเปล่า
อืม
โอ้โฮ ตรงนั้นเอง
เขาอยู่หนึ่งนะเธอ เดี๋ยวฉันไปหนึ่งเองฝากตรงนี้ด้วยนะ
อย่าลืมเอาใส่ชุดนั้นด้วยนะ ชุดที่เป็นขนนกกระเรียงอะไรของเธอน่ะก็สวย
นกกระเรียนไหน ไม่สวยนะเหมียนหมาชุดนั้นน่ะ อย่าหาทำ
แล้วชุดไหนที่เธอว่าชุดตัวเก่งอีกชุดหนึ่งเนี่ย
อืมดีไซเนอร์เขาแบบออกแบบตอนเมาน่ะเธอ
ออกแบบตอนเมานี่เอง
ใช่ ฉันจะบินบินไปไปกับนก ฉันจะบินบินไปในนภา เธอเลอสิลูกตรงนี้เนี่ยฮะ อืม ตรงนี้ก็ปั่น ปั่นจังเลย นี่เนี่ยหนึ่ง อันเละ อันเละ รอบนี้ตุยแล้วใช่ไหมลูก ตุยแล้วก็นั่งนะลูกนะ
นั่งไปเลยจ้ะนั่ง
นั่งไปเลย
ใครเขาให้น้องบอดมาไม่ได้ปั่นหรอกนะ
สงสารจังเลยอะ หลุดตั้งหนึ่งคนน่ะเธอ
ใช่แล้วจ้ะ
เราจะไม่ต่อเขาหน่อยเหรอ
ไม่
ทำไมล่ะ
ฉันจะต่อแกแล้ว เธอบอกว่าเธอเนี่ยรีบไปซื้อเสื้อผ้าที่เซลล์อยู่ไม่ใช่เหรอ?
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ อ๋อ ไม่ต้องเซลล์หรอก ฉันรวย
ว้าย
อืม ของทรงของเซลล์อะไรไร้สาระ
อย่าลืม ผ้าคอลเลกชันที่เรากำลังจะมาใหม่นะ
คอลเลกชันอะไร ขนตูดหมาหรือเปล่า
ใช่ ขนตูดหมา Dalmatian
โอ้ ดัมเมเชียน แหม เล่นมุกนะเนี่ยเราอะ ตลกคาเฟ่เก่าหรือเปล่า
ถามพาว
พามพาม จึงจึง เอ้า ทำไม อ๋อ เข้ามาบ้องแคนเซิลฉัน ฉันงงนะ ฉันซื้อวิ่งไวมาแล้ว นี่ไงจะมาวนม้าหมุนกับฉันเหรอ ฝันไปเถอะนะ
ใน แอล แอล ไงลูก แอล แอล แต่พี่ไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่าพี่ไม่มี Capture Card แต่ว่ากำลังจะทดลองใน น็อก นะ
ฉันว่าฉันเห็นรูแมงสาบนะเธอ ตีปิงปองไหม
ไหน
ฉันอยู่ข้างนอก เธอตีข้างใน
ไหนคะ
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่ฝั่งกับม้าหมุน ๆ ได้น่ะ
ฉันอยากตีปิงปองนะ
ไล่มาเลย
อ้าว มันเป็นเก๋มันไปฝั่งนู้นแล้วนะเธอ
โถ่เอ๊ย ตีปิงปองอดเลยอะ
อดเลย อ้า เก๋อยู่นี่นี่นา เข้าบ้านไปแล้วหนึ่ง
สวย
นี่แน่ เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
ตามอยาก
แต่ฉันก็อยากกลับไปเฝ้าน่ะ
กลับไปเฝ้าก่อนเลย เดี๋ยวฉันจะไล่เอง ไม่ต้องห่วงนะ
ได้หลังบ้านสองชั้นสองตัวนะเธอ
สอง ตัวเหรอแก
อืม รู้สึกคันจังเลยน่ะ
คันอะไรน่ะ
ก็แบบว่าของเซลล์ของเธอน่ะฉันแพ้
อ๋อนี่
ฉันแพ้ของเซลล์อะ ของคนจนๆน่ะโอ้
ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ซื้อไง
ฉันคัน ฉันหมายถึงฉันติดมาจากเธอ เดินผ่านเธอก่อนหน้านี้มันติดละอองของเซลล์มาน่ะ แย่จริงๆเลยนะ
โอ้โฮ ฉัน เธอไม่รู้จักชุดมาดามเบลล่าอย่างงั้นเหรอ ฉันออกการแสดงมาตั้งหลายทีนะ
อืม ขนอัลปาก้าไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ
นี่มันขนของ
อุ๊ยช็อกสุดขีด ช็อกไหม ช็อกไหม อ๋อ เจ็บจังเลย
โอ๊ย เจ็บจังเลยอะแก
โอ้ไม่ต้องเลยเขาไม่ได้ตีเธอสักหน่อย
เหรอ
เขาแกล้งฉันนี่เขาแกล้งฉันนี่
แกล้งเธอยังไงอ่ะ
อื มเขาบ้งฉัน
เธอจะบ้ง
บ้งเป็นตัวบ้งเลย
ตายแสดงว่าเธอสวยไม่พอเขาบ้งเธอ
อ่าอย่าให้เห็นว่าโดนบ้งบ้าง
ฉันยังไม่โดนเพราะฉันยังไม่เจอเขาไงล่ะ
เก๋ตัวนั้นมันโดนฉันเทอเร่อไปเดี๋ยวมันหายไปไหนกันนะ
เก๋ตัวนั้นไม่อยากคุยกับหล่อนแล้ว
โอ๊ยคันอีกแล้วนะอย่ามาอย่ามายืนใกล้ฉันได้ไหมเธอน่ะฮะ
สะบัดขนใส่หล่อน
คันไปหมดเลยเนี่ยยุบยับยุบยับ
ขนหมามุ้ยจากออสเตรเลียเลยนะ
รับไม่ได้จริงๆเลยนะแย่จริงๆคนไม่มีรสนิยม
หมา
ขอซื้อของแป๊บหนึ่งนะ
ขนจาก นะหล่อน
สวัสดีค่ะ ขอรูดการ์ดเลยได้ไหมคะ
เธอ
ได้ค่ะ
นี่เธอช่างหน้าด้านเหลือเกิน
หน้าด้านอะไรกันนะฮะเธอว่าฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ได้ว่าเธอฉันว่าแบบ
กล้าดียังไงมาว่าฉันกันน่ะ
ฉันไม่ได้ว่าหล่อน
ฉันเห็นเก๋หลุมอยู่ไหนเธอ
สรุปเดี๋ยวฉันเช็คให้ ตรงสะพานไม่มีอะนะ
สะพานไม่มีเหรอฉันว่ากรงสิงโตแน่เลยน่ะหลังบ้านของฉันไม่มี
หลัง กำลังเดินไปกรงสิงโตใช่ฉันว่ากรงสิงโต
ฉันมาแล้วฉันอยู่ม้าหมุนเดี๋ยวฉันขอเช็คอ้าม้าหมุนม้าหมุนม้าหมุนเธอรีบมาเลยมันกำลังจะเปิด
เดินไป ฉันไม่
ไม่ฉันไม่ให้เธอเปิดหรอกนะเอาม้าหมุนไม่มีม้าหมุนไม่มี <laughs> ฉันขอโทษฉันพูดผิดอะเออ
งั้นเหรอหลุมไม่มีงั้นเหรองั้นหลุมก็ต้องอยู่
กองสิงโตเหรอจ๊ะ
สิงโตไม่มีฉันว่าตรงสะพาน
สะพานเหรอ สะพานเหรอฉันไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
สะพานไม่มีหลังบ้านสองชั้นแล้วล่ะฉันว่า
นี่ฉันว่าตรงสะพานนี้แน่เลย
อ้าวอยู่นี่กันหมดเลยเธออยู่นี่กันหมดเลย
ตีตุดนี่ฉันเจอแล้ว
ตีตีตูดตีตูดเจอตรงไหนตรงไหน
เจออ้าวเจอ
ตรงไหน
หลุมหลุมโผล่แล้วเหรอหลุมยังไม่โผล่
อ้าวโผล่แล้วฝากตัวนี้ด้วยฉันไปเอาเก๋ก่อน
ทำไมฉันหาไม่เจอ
ทำไมเธออ๋องอย่างนี้เนี่ยฮะนางแมรี่
ทั้งคู่เลยฉันแบบอ๋อง
ฉันบอกแล้วอย่าเสพเยอะทั้งเสพทั้งขายแล้วนะหล่อนนะฮะ
บอกแล้วฉันชอบกินโค้กมาก
ไม่มีเงินก็ขอยืมกันดีๆก็ได้ไม่ต้องเห็นทำงานอย่างนี้เลยนะเธอ
เธอ
งานแบบไม่สุจริต
จะไปดู เดี๋ยวฉันจะไปดูหลังบ้านสองชั้นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ได้เลยเดี๋ยวฉันตีแมลงเล่นก่อนอี
ไอ้เหี้ย
อีนี่เนี่ย
เธอระวังนะแมลงอ่ะมีเชื้อไวรัสอยู่
ไวรัสอะไรตับอักเสบหรือเปล่า
ไวรัสต้องไม่น่าเป็นสิว <laughs>
เธอมันวนไม้กับฉันอะฉันรำคาญแล้วเนี่ย
สิวสิยะ
อ้าเจ็บอ้าวฉันไม่สวยเหรอ
ฉันเจอเจอเจอแล้วนะเธอ
จะตีฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ อ้าไม่มีไม้ให้วนแล้วหลอดมาดิมา หลอดมาดิมา โอ้ยตีไม่โดนตะโกนแตก
อยู่ไหนอะ เพชรสยาม
นี่ไงอ้าว
เจอแล้วเจอหล่อนแล้วหล่อนจะไปไหน
นักบวชหญิงหาย
หล่อนจะไปไหน
โอ้โหฉันมาตรงไหนเนี่ย <laughs> ฉันพุ่งมาตรงไหนของฉันเนี่ย
หล่อน ฉันเจอแล้ว
เจอตรงไหน
เธอไล่ช้าจังเลยอะ
ฉันก็รีบอยู่นี่ไง
ไหนบอกจะไป ส้นสูงของแบรนด์ใหม่ออกนะตอนเนี้ย
จริงเหรอส้นสูงอะไรฉันไม่มีขานะเธอ เธอมูลลี่ฉันเหรอ ฉันไม่มีขา แต่อย่างน้อยฉันก็นมใหญ่กว่าเธอนะแล้วไป
ฉันนมใหญ่กว่าเธอมาเทียบกับฉันเลย ชุดนี้ต้องการ
อ่ามาวัดดูได้เนี่ยสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าๆอ้าวกดยอม
<laughs>
ตกลงหลุมอยู่ไหน
มัน คือตอนแรกมันไม่มีพี่ มันมีแค่ชะแลง แล้วพอเขาก็ปั่นเครื่องเสร็จไงตอนแรก
พี่ก็ตกใจพี่ก็ลืมดู
เออ แล้ว แล้วน้องก็แบบว่าเขาเพิ่งปั่นเสร็จ แล้วก็แบบอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
<laughs>
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง stardewtoon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายไป stream ใน Facebook Fanpage เต็มตัวแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย